มุตโตไทย หลักธรรมจาก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งบันทึกโดยท่านพระอาจารย์วิริยังสิรินทโร ณ วัดป่าบ้านนามน กิ่งอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะครับ บันทึกเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก มุตโตไทย หนึ่ง หลวงปู่สอนว่า การปฏิบัติธรรม เป็นเครื่องยังพระสัทธรรมให้บริสุทธิ์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ธรรมของพระตถาคตนั้น เมื่อเข้าไปประดิษฐานในสันดานของปุถุชนคนธรรมดาแล้ว ย่อมจะกลายเป็นของปลอมไป เรียกว่า สัทธรรมปฏิรูป แต่ถ้าเข้าไปประดิษฐาน ในจิตสันดานของพระอริยเจ้าแล้วไซร้ ย่อมเป็นของบริสุทธิ์แท้จริง และเป็นของไม่ลบเลือนด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อยังเพียงแต่ เรียนพระปริยัติธรรมถ่ายเดียว ก็คือเรียนทฤษฎี จึงยังใช้การได้ไม่ดี ต่อเมื่อมาฝึกหัดพัฒนา ปฏิบัติจิตใจ กำจัดเหล่าอุปกิเลสนั่นแหละ จึงจะยังประโยชน์ให้สำเร็จเต็มที่ และย่อมยังทำให้พระสัทธรรม บริสุทธิ์ ไม่วิปลาสคลาดเคลื่อนไปจากหลักเดิมด้วย